สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเฮียเป็ดตองเจ็ดนะครับผมชื่อนี้นะครับผมจะการันตีนะครับผมว่า พาสอนพาบวกชัวร์นะครับใครที่เพิ่งติดตามผมนะกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง การเล่นบาคาร่าโดยการลดความเสี่ยงให้มากที่สุดนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยฮะรอบนี้ผมใส่ไปที่สีแดงนะครับเพราะว่าลายตอนนี้ เขาไพ่หลักเราอยู่ที่เขาไพ่คู่นะครับมันมีคู่3แล้วก็มาคู่2นะเพราะฉะนั้นผมตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่2นะฮะผมไม่คิดดูจากเริ่มต้นมาเห็นไหมมันจะตีคู่มาตลอดเลยไม่ เห็นไหมแดงกับน้ำเงินมันตีคู่มาตลอดไม่เคยขึ้นมาแดง3อะไร ไม่เคยขึ้นมาตีคู่ถึง3แถวนะครับขึ้นมา3ถึง3แถวไม่เคยนะฮะ โอเครอบนี้เสมอไปไม่เป็นไรฮะยังคงเชื่อมั่นในไพ่คู่นะครับ คู่2มาแน่นอนฮะรอบนี้ผมใส่ไปที่สีแดงเลยครับ จั่วไปนะครับผมรอบแรกนะครับผมไม้แรกก็ต้องแตกสิถูกปะ ตอนนี้ดูยังไงนะครับผมดูกราฟรองควบคู่ไปด้วยเลยนะครับกราฟรองเนี่ย เราจะเล่นให้เก่งเราต้องดูที่กราฟรองให้เป็นก่อนนะเริ่มต้นนะครับผมดูกราฟรองเป็นแล้วค่อยมาดูกราฟหลักนะครับกราฟหลักมันเป็นตัวตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับผมหลายๆคนคิดว่า กูตัดสินใจแค่กราฟหลักอย่างเดียวก็พอไม่ใช่นะครับผมก่อนที่คุณจะไปดูที่กราฟหลักต้องดูที่กราฟรองนะครับกราฟรองอยู่ข้างล่างนะครับ2 ต่อ 1เห็นไหมสีแดงมากกว่าสีน้ำเงินนะครับผมตอนนี้เราก็ ใส่ไว้ที่สีแดงเลยฮะโอเคเป็นไงป๊อก9ไปแล้วพูดไม่ทันขาดคำนะโอเคนะฮะวิธีลดความเสี่ยงคือยังไงนะครับผม คุณเอามาเท่าไหร่นะเล่นให้ได้แค่5เท่า แค่นั้นพอครับ เล่นให้ได้แค่5เท่าแค่นั้นพอครับผมไม่หวังสูงนะครับ เล่นแค่5เท่าหรือว่าใครที่ยังไม่เก่งนะครับอ่านเขาไพ่ยังไม่เป็นนะ1 ถึง 2เท่าพอ หรือว่า1 ถึง 2ไม้พอนะฮะแล้วค่อยย้ายกลับมาเล่นใหม่นะโอเคเขาไพ่มันน่าจะ มึนงงละอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่ผมใช้มาตลอดนะว่า ถ้าเราไม่แม่นเรื่องเขาไพ่ สมมติว่าถึงไม้นี้โอเคเราถูกแล้วเราไม่รู้แล้วเขาไพ่อะไรต่อไปนะครับผมSA Gaming นะครับมีประมาณเกือบ20ห้องนะครับผม เล่นถูกแล้วเราก็ไปดูห้องอื่นก็ได้ที่มัน เราคิดว่าห้องนั้นเขาไพ่เราชัวร์ กดเข้าไปเล่นเลยฮะเห็นไหมเรามี7สูง เปลี่ยนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นห้องเดียวครับผม นี่มันเป็นการออนไลน์ครับออนไลน์ครับ เราเปลี่ยนกี่ห้องก็ได้นะครับผมเห็นไหมแตกไหมครับแป๊บเดียวเอง เล่นไม่ต้องจบห้องไม่ต้องบวก10ไม้20ไม้ไม่จำเป็นต้องงั้นนะคุณเล่นเยอะไม่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกเยอะนะครับผม ถ้าวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ฮะวัดกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม เล่นน้อยแต่ถูกน้อยอ่ะ มันก็ถือว่าถูกนะครับ คุณถูกแค่5ไม้คุณถูกแค่5เท่าของ ที่คุณเอามา อันนี้ก็คือกำไรนะ อย่าไปหวังสูงในวันเดียวครับเพื่อนๆนะผมบอกพูดมาหลายคลิปอย่าไปหวังสูงในวันเดียวนะครับผมให้เราดูไปทีละ step ครับผมได้5เท่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่บาคาร่าออนไลน์บาคาร่ามือถือนะครับได้แค่5เท่าก็ถือว่า เก่งแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูที่เขาไพ่ปิงปองเห็นไหมฮะ รอบแรกอะตอนที่ผมเข้ามาห้องเนี้ยผมดูแม่งแดงมันไม่เคยขึ้นมาถึง4ว่ะห้องนี้เพราะฉะนั้นอะเขาไพ่ปิงปองมาแน่นอน ผมเลยใส่ปิงปองนะฮะ หลายๆท่านดูไม่เป็นนะก็อันนี้มันคือเทคนิคหลายๆอย่างที่ผมพูดผมสอนไปอ่ะ มันเป็นเทคนิคที่คุณต้องเจอในอนาคตแน่นอนถ้าคุณเล่นจนเก่งจนชำนาญนะครับผมถ้าผมพูดก่อนเนี้ยคุณก็รู้ก่อนคุณก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผม ใครที่อยากเข้ากลุ่มน้ำบวกนะครับผมอยากจะเข้า มาเป็นสมาชิกเดียวกับเว็บที่ผมเล่นนะครับผมเพื่อนๆนะแอดเข้ามาผมได้เลยนะครับผมเล่นมาเป็นปีแล้วการันตีแน่นอนนะครับผมชื่อนี้นะ โอเค รอบนี้ผมก็ใส่ไปที่สีแดงนะถ้าไม้นี้เสร็จยังไงผมก็อาจจะเลิกละเพราะว่าได้5เท่าแล้วถูกปะ ได้แค่นี้ก็พอนะครับอย่าไปหวังไปโลภมากนะครับผมเห็นไหมสวย สูงอีกละ โอเคแตกไปอีกละ เป็นไงล่ะแตกบวกไป มันมีเศษ 3,000 โอเคจริงๆทุกท่านได้แล้วก็ต้องเลิกนะแต่รอบนี้ผมขอแถมให้1ไม้เอาใส่ 3,000 ก็พอนะครับผม โอเคนะ เพราะว่าเห็นปิงปองแล้วแบบ สองจิตสองใจนะอยากเล่นไม่อยากเล่นนะแต่ว่ามันเกินงบคือเกินเป้าที่เราวางไว้ว่าเราจะเอา 50,000 แต่มันเกินมา 3,000 ผมขอใส่แค่ 3,000 ก็พอเนาะ โอเค ขอตัดปิงปองแล้วกันรอบนี้มันไส้ ปิงปองจะมาประมาณ 6-7 ไม้นะครับผมเพื่อนๆ 6-7 ไม้ 7 ไม้เนี่ยเสี่ยงละ 50-50 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมจะใส่ไปที่สี น้ำเงินนะฮะตัด 50-50 แต่ไม่ใช่ว่ามีโอกาสถูกหมดนะครับ ไม่ใช่มีโอกาสถูกนะครับผมเพื่อนๆเรายังมีโอกาสพลาดอีก50นะฮะ การพนันมันก็อย่างนี้ครับอยู่ที่ว่าใครเลิกได้นะครับผมได้แล้วเลิกเป็นอันอัจฉริยะแห่งชาติแห่งโลกเลยฮะ <laughs> เฮียเป็ดก็พูดเกินไปแต่คือประสบการณ์ที่ผมเล่นจริงๆอะว่าได้แล้วเลิกครับคุณจะเก่งมาก โอเคนะฮะโอเครอบนี้ไม่เป็นไรฮะได้ตามเป้าแล้วนะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้แล้วเลิกนะครับอย่าไปจมปากกับมันต้องมองว่าเป็นการลงทุนนะครับผมเพื่อนๆยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ